ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ อีกแล้วครับ กับบ้านไร่วาไรตี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำไก่ทอดนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ก็นี่ครับ ไก่ทอดก็มีพริกไทยป่นนะครับ ผงกระเทียมนะครับ เอาง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีผงกระเทียมก็กระเทียมนะครับ สับนะครับ อันนี้ไก่นะครับ น่าจะประมาณโลนึงนะครับ ประมาณโลนึง อ่ะ เดี๋ยวเราหมักไก่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทอดนะครับ
อย่าเพิ่งจัดการแล้วกันเดี๋ยวกล้องกล้องไม่สวย
อ๋อ อีกอย่างเกลือนะครับ เกลือ อ่า
เอาไม่เอาไม่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก่อน
ใส่ประมาณ ประมาณนี้ก็พอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเค็ม ผมไม่อยากให้มันเค็มเยอะ
โอ้ย
อืม ใส่เกลือไม่เยอะนะครับ
อะไร
มันจะเค็ม
อะไรพ่อฮะ
ทีนี้ก็นี่ผงกระเทียม
อะไรอันนี้มันอะไรอ่ะ
พ่อเพิ่มวอลลุ่ม
อืม
พอรู้
ครับ
พอรู้มันน้ำมันกระเทียม
แล้วก็ อันนี้พริกไทยครับ
พริกไทย
แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ผมใส่ประมาณนี้แล้วกัน ปิดฝา
อ่า
แล้วคน
น้องชายน้องชายถ่ายรูป
ถ้าเกิดมากไปน้อยไปใส่เพิ่มได้นะครับ
พ่อเอาอะไรอีกคะเนี่ยแต่ แล้วจะหมักไว้แล้วแล้วเธอพ่อจะทอดเลยไหม
อย่างลูกเดี๋ยวหมักไว้ก่อนครับ
หมักไปทำอะไรที่หมา
อืม
หมักไว้ทำอะไรอะคะ
หอมกระเทียม
ที่มา
หมักให้มันเข้าเนื้อไก่ก่อน
หมักให้เข้าเครื่องหมายกีกาก่อนกีกา
อืมใส่อีกหน่อยก็ได้
อะไรกีกาขี้กวด
ใส่เยอะกระเทียมอร่อย เฮ้ย ไม่ใช่พริกไทย
ไม่ใช่กระเทียมอันนั้นกระเทียมต่างหากไป
อันนี้ผงกระเทียม อืม
โอเคใช่ จะไป
อ่ะ คน คน เขาคนเองไหม เดี๋ยวได้หมักไว้ มาเร็ว
โอเค มันอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย อันนี้มันก้อนอะไรอ่ะก้อนหินเลย
อ่า
ก้อนหิน อันนี้มันก้อนหินพ่อจะมาทำอะไรกันวะใช่
อืม
ก็เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้สิพ่อฮะ
คนให้เข้ากันครับ หมักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
อืม
พ่อ ต้องหมักไปครึ่งชั่วโมงตอนไหนพ่อเอามือ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราคลุกให้ให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้นะครับ
หมักไว้ตอนไหน
ก็ ก็หมักไว้ตอนนี้แหละ
เหรอแล้วรอกี่ทีล่ะ
สามสิบนาทีครับ หรือครึ่งชั่วโมงอ๋อใช่
สามสิบนาทีฉันรอไม่ไหวหรอกนะพ่อ
ไหวสิครับ อ่า
ที่ไหนพ่อ
โอเคครับ เราก็หมักไก่ไว้แค่นี้นะครับ คนเข้ากันละ เดี๋ยวรอครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคก็อันนี้หลังจากหมักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาผสมแป้ง สำหรับทอดกัน แป้งสำหรับทอดก็มีแป้งทอดกรอบ แป้งมัน
ไหน แป้งมัน
ผงฟูน้อยนึง
โอ้โห
จริงๆอันนี้ไก่ประมาณโลหนึ่งก็สักประมาณ จริงๆมันก็ตรงตวงอะแต่ว่าคือแป้งมันกับแป้ง อันนี้ใช้ประมาณเอาแล้วกันประมาณอย่างเดียวนะครับเอาเท่าๆกันนะครับ
อันนี้คือแป้งทอดกรอบ
ใช่ครับ เกียรตวงครับ ก็คือจริงๆก็ใช้ประมาณครึ่งถ้วยก็ได้ สัดส่วนก็ แป้งทอดกรอบครึ่งถ้วยแล้วก็ แป้งมันครึ่งถ้วยแล้วก็ ผงฟูช้อนชาหนึ่งแค่นั้น แต่นี่ผมประมาณเอาอย่างเดียวเลย สายกะครับ ได้นะมั้งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเหลือ เราไม่อยากกินแป้งเยอะ แป้งมันมา อีกฝั่งหนึ่ง
แป้งมัน
อืม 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 ประมาณเท่าๆกัน ผงฟูอืม ผงฟูนิดเดียวครับ ประมาณนี้ พอแล้ว เก็บไปก่อน
เอาไข่แล้วให้ฉันต้องไปพ่อ แล้วให้ฉันคนไปพ่อ
ทอกไข่ใส่
แล้วให้ฉันไหมให้ฉันไหม
อ่า
ก็จะกระเลยจะไป ไก่ก้อนไหนพ่อ ไก่พ่อ จะต้องเองก็
ไก่ไม่ใช่ก้อนหินลูก
ไก่เหรอ
ยัง พี่ก็คนใหม่น้องคนน่าจะคนไม่ได้พี่
อ่าแล้วก็คนตอนนี้
ก็คุยก็คุยผู้ช่วยเชฟนะขอดูหน้าผู้ช่วยเชฟหน่อยสิไหนแล้วผู้ช่วยเชฟเออ
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
นี่ไงลูกแว่น
เห็นไหมด้วยต้องเห็นนะ
ผู้ช่วยเชฟใส่แว่นด้วยอ่ะเขาสุดยอดเลยเท่ระเบิดเลย
เดี๋ยว อ่ะได้แล้วลูกไปก็คนหนึ่งมันร้อนเดี๋ยวค่อยทอด
แล้วพ่อจะเทแป้งไหม
นี่ต้องจุดแป้ง
นี่พ่อพ่อมาคลุกทีหลัง
พ่อจะเอง
เดี๋ยวมันร้อน จริงต้องขี้แบบตอนนี้ อ่าตอนที่ปัง ไป
เราได้เราก่อนเราให้เราได้ก่อน โอเคทำให้มันเป็นเสร็จแล้ว
ลงไปไหน
เอาไปไกลๆก่อนใส่แป้งก่อนโอเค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 
เฮ้ยไม่เอา
ให้เอาไว้ที่ได้ไหม
ให้เดี๋ยวว่าไก่มันไก่
ข้อนึงนะ
มันจะมันจะเละได้
ข้อนี้นะมันเดี๋ยวก่อน
ให้เราต้องคีบ
พ่อต้องใส่ขี้ลูก
ให้เอาก่อน
เดี๋ยวมันจะเด็นไป
แล้วมันมีจานเนี่ย
กระเด็นแล้ว นี่น้ำมันที่เราใช้ทอดไปตอนนี้ร้อนอยู่ เย็นแล้ว
มันยังไม่ร้อนเลย
ลองลองชิมลอง ค่อยมา ร้อนร้อนแป๊บนึง ไงล่ะ
จมูกเป็นแป้งนะก่อน
ร้อนเลยเอากัน
เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
เอาแป้งใส่หัวมันเลย ใส่กินดิ หมดแล้วอ่ะ เอาแค่นี้ไหมเอาแค่นี้ไหมเอาอยู่ไหมพ่อนะ
เอาอีกครับ
เอาแค่นี้แต่ว่า
เลย
เอาแป้งใส่หัวมันเลย แป้งใส่หัวมันเลย เอาแป้งใส่หัว เอา น่าจะทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย
อ่าได้ได้แล้ว
ทำ
อันนี้เราไป อืมนี่คือทอดรอบที่สองนะครับ แล้วก็เอาที่พักไว้นะครับในนี้คือเสร็จแล้วนะ นี่เสร็จแล้ว นี่รอบที่สอง ที่พักไว้เมื่อกี้เอามาเท เฮ้ยอะไรวะนะ นี่
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควันขโมงโฉงเฉง
อืม อันนี้นี่คือไก่ทอดที่มันทอดแล้วครับ มันก็โดนฉกไประหว่างทางบ้าง <laughs> เหลือแค่นี้นะครับจากเท่าไหร่นะยี่สิบยี่สิบยี่สิบน่องเหลือเหลืออยู่แค่นี้ครับ แน่โอเค
วันทูทีโฟไฟทีเบ
ก็อันนี้ก็คือเป็นไก่ทอดง่ายๆนะครับ รสชาติจะไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะครับเป็นไก่ทอดธรรมดานะครับ โอเค ถ้าเกิดใครจะทอดกินก็ประมาณนี้นะครับ ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาถ้าเกิดเราจะทำเป็นไก่ทอดเกาหลีนะครับ มันก็เขาเรียกอะไรนะ บอนชอนใช่ไหมบอนชอนมันก็ต้องมีอันนี้
นะ
โคชูจัง
โคชูจัง
อ่า อันนี้ อ่า
คลิปน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งกระเทียมน้อยหนึ่ง
กระเทียม
น้ำส้ม
น้ำส้มแอปหมักแอปเปิลปะน้ำส้มหมักจากแอปเปิลปะ
โอ้ย ก็ก็จะดีหน่อย ซอส
เอ่อมะเขือเทศ
มะเขือเทศนะครับอันนี้นะครับ
อันนี้ใคร อันนี้คือน้องสันเทศ
ครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเทนี้มาก่อน เพราะว่ามันมีปัญหากับการเทมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเทใส่ถ้วยก่อน โอเค นี่เราจะทำซอสบอนชอนนะครับ
ใช่พ่อทางนี้เลย
ถามลูก แป๊บหนึ่งน้ำมันนิดนึงพอไม่เยอะ
แล้วเปิดแก๊สเหรอ
เปิดแก๊สก่อน อืมบีบให้แน่นจัด
นั่น
อืม ใช้ไฟออสออนนะครับ เดี๋ยวไหม้ครับ อืม อ่ะกระเทียมเทมา
โอเค
หมดเลยปุ๊บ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 
ไม่ฉันอยู่ฝั่งนั้นดีกว่าฉันอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ยรายการฉันอยู่ฝั่งนี้รายการอยู่ฝั่งนี้
อืม แก๊สบาร์บีคิว
อาจารย์เราไปที่ใจก่อน
อืม
พ่อเอาอะไรอีกมั่งฮะ
อืมใจเย็นลูกแป๊บหนึ่ง
พ่อเอาอะไร
วันนี้เราสัดส่วนเดี๋ยวเราจะกะกะเอานะครับ
ฮะฮะ
คั่วกระเทียมให้มันหอมครับ
หอมยังน้องซัน
พร้อมแล้ว
หอมยัง
พร้อมแล้ว
หอมยัง หอมยัง หอมแล้ว
พร้อมแล้ว
หอมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืม หอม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 คั่ว
แล้วไอ้ดีฉันกลัวไหม
อ่ะวางไว้นั่นเลยลูกเอออืม แล้วเราก็จะใส่ช้อนมา
ช้อน
อ่า
พริกวัดอันนี้มันอะไรอ่ะไอ้ฉันดูหน่อยที่มันเป็นแบบไหน
ซอสพริก
ชติชติ
ของเกาหลี มันจะเหนียวเหนียวนี่มันไม่รู้มันใส่อะไรบ้างเนี่ยไก่มันเหลือไม่เยอะใส่ประมาณนี้แล้ว <laughs> ไก่โดนฉกไประหว่างทาง อืม ซอสเขือเทศ อืม ประมาณนี้ อืม
จัดไป พ่อจัดไป
อืม น้ำต้ม เปิดไม่ออก
เชื่อกันได้
อ่า โอ้ย ประมาณนี้พอเปรี้ยว ดีดดีดแล้วไงล่ะดีดแล้วไงล่ะ
แม่เดินไปถึงใช้ก่อนดีกว่าเลย ให้ฉันทำไหมฉันดีกว่า
ไม่ตันลูก
นี่อะไร
เพราะถ่ายวิดีโออยู่ลูก
อะไรอ่ะไม่ต้องกระเด็นหรอก
อืม
ขิดกูนะ
น้องซันปล่อยลูก
แม่แต่เดี๋ยวเพิ่งไป
อืม
หมดเลยนิ้วเนื้อ
เออว่ามันมองไม่เห็นอ่ะ
อืม
มานาถือปล่อย
แล้วก็ไม่ต้องปล่อย
แล้วก็ เดี๋ยวไหม้ครับเดี๋ยวไหม้ลูกชายเดี๋ยวไหม้ครับเดี๋ยวไหม้ลูก
ปวด ห้าม ให้นะแต่ห้ามเอาชงนะเดี๋ยวฉันขอดูด้วย
อืม
ปวด
ใส่ น้ำผึ้งครับบีบลงไปเลยแล้วกัน
น้ำผึ้ง
นี่หวานหน่อย อืม ใช้ไฟอ่อนครับคั่วเดี๋ยวจะไหม้นะครับ ไก่เหลือน้อยครับเลยเลยไม่ทำซอสเยอะครับ อืม
ว้าว ว้าวน้ำตาลเนาะ
อุ้ยอุ้ยหยดหยดหยด
ครับ
น้ำตาลทำน้ำตาลมองเห็นไหม
หน่อยหน่อย
เห็นครับ
ฉันก็เห็น
น้องซันเห็นไหม
เห็น
อืม ซอสประมาณนี้นะครับ อืม อืม
น้ำตาลให้มันมีรูได้ไหม แต่เรา เอามา
อืม แบบนะ
What?
โอเค
ลองดีกว่า
ไม่หวานมากครับ อันนี้ครับผมเสร็จแล้ว
โอเคเอาไปเลยเอาไปให้ เยอะมาก
ทำ ทำบอนชอนหมดเลยเหรอ หมดเลยหมดเลยนะอ่ะ
อะไร
หมดเลย
ปิดแก๊สครับปิดแก๊สครับ อ่ะ
โอเคเอาไปเลย
อ้าวไม่สองสอง
เอาไว้ให้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ใส่ไก่ไหมพรึบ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  อืม
เอ๊ะมันหายไประหว่างทางอีกแล้วนะ
ไก่จะหายอยู่เรื่อยๆครับ สีน่ากินมาก คลุกคลุกเขาให้เข้ากัน ฮะ ไม่คือถ้าเกิดสามร้อยมันจะไม่มันจะไม่ออกจากกรอบอยู่แล้ว อืม
พ่อ
เดี๋ยวลูก
พ่อฉันกลัวมันจะกระเด็นแหละ ทำไมไม่อะไร เรา เพราะมันกลัว น่ากลัว
น่ากลัวลูก จริงๆเรามีต้องกินกับพวกผักดองนะผมดองไว้แล้วอันนี้
บอกผักชีต้มน้ำดึงมะนาวก็ได้นะไก่บอนชอนอ่ะ
อ่ะ
อ่ะใส่จาน
อืม
มะนาว
ครับ
ใส่จาน คอแข็งวะเนี่ยเดี๋ยวเทลงข้างล่างนะ พึบพึบพึบ
นี
จัดจานให้สวยงามมีอยู่แค่นี้
่ เหลืออยู่แค่นี้แล้ว
แล้วก็
ว่า อันนั้นอะไรอ่ะ
โรยงาขาว
พอ
พอ
เยอะๆอร่อย อ่ะพอ
อืมพอ
นี่ก็เสร็จแล้ว
นี่คือไก่บอนชอน บอนชอนครับจบแล้วครับเสร็จแล้วเก็บของ โอเคแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันเมนูถัดไปนะครับ เมนูนี้ก็แค่นี้ครับผม
เมนูอะไรคะเมนูพิซซ่า